เรามาถึงแล้วเขื่อนอุบลรัตน์ มาแล้วครับ มาแล้ว วู้
ไป อุ้ย 6 5เขาได้อ่ะ5 โลได้
ทะลุ
ไม่ถึงเหรอ หัวมันเลื่อเลยอ่ะ
มันจีบพอดีเมื่อกี้
โอ้โห ผมก็ตีตั้งนาน
มันจีบไง
บัตเบ็ดนะจ้องครับผม
บัตเบดนะด้องนะครับ ทะลุอันนี้ไม่เหลือ
โอ้ยหัวมันเลื่อ
รอแต่เช้า
เกินไป ไอเราก็จอดเรือตีตั้งนาน
โอ้ยถึงกู
ถึงไหม5 โล
มี4 มี5
4 5ได้เนี่ย
หัวมันเลอะเลย
เดี๋ยวมีตาช่างอยู่เดี๋ยวก็รู้กัน
ไดโนเสาร์ เดี๋ยว
อุ้ยกดกล้องยังพี่กดกล้องยัง
เดี๋ยวชนกัน ไป ไปไปไปขึ้นหัวเรือ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ระวัง
ฟาน
ไว้ก่อนไว้ก่อน อุ้ยปลาจับ
โอ้ยฟาน ตักหาง
พี่หายไปก่อน ไม่ถึงไม่ถึงใช่ไหม
ว้าว
ถึงแล้วเว้ย
ถึงแล้วเนาะ
กิโล
5
มี
มีขีดไหม
มี
มา Cool Zaa รอแต่เช้าแล้วนะครับผม แบบชิวๆเลยนะ
เกินไป
เกินไป ด้วยคายักนะครับผม
โอ้
อยู่ได้ไหม
1 2 โอเคเอาฟัน
แปด ได้อยืมหมองใด Cool Zaa
มันจิบนี่ดิ
ฮะ
จิบ
นี่แหละครับ
ปลาจิบ
โอ้
จะลื่นๆเลย
1 2
หนัก
โอเคเอากล้องคอยใครสวย
กล้องนู่นเลียว
กล้องพี่มอส
วัด
ฮะ
เจ้าอยู่มุมนั้นเจ้าไทยคอยปะนี่
มา
โว้ยเลือกความ
เรามีตาจ้างอยู่เดี๋ยวก็รู้ว่าเท่าไหร่
เอา
1 2 3